สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 14:01 น.โดยประมาณนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ บ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่แฟลตการเคหะร่มเกล้าตึก 12 ชั้น 4 นะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันรีโนเวทวันที่ 6 นะครับผมซึ่ง ก็จะเป็นอะไรบ้างนั้นก็ไปรับชมกันเลยครับ นะครับผม แปลงโฉมนะครับด้านหน้านะครับผมที่ มีรอยขีดเขียนนะครับผมก็ เปลี่ยนเป็นสีเหมือนสีในห้องเลยนะครับผม กำลังทาอยู่นะครับ ภายในห้องก็ ไม่มีอะไรนะครับเป็นห้องน้ำนะครับผม ช่างวุฒินะครับผมก็ ทำการ โป๊ะนะครับผม ไม่ใช่โป๊ะ <laughs> เรียกผิดนะครับผมเรียกว่ายาแนวพื้นกระเบื้องนะครับผม หลังจากที่ขัดตรงนั้นนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการยาแนว พื้นกระเบื้องนะครับ ทุกแผ่นเลยนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ FC ที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกๆของการรีโนเวทนะครับจะเห็นฝีไม้ลายมือนะครับช่างวุฒินะครับผม บริษัทนำชัยวิศวกรรมและบริการนะครับผม งานรีโนเวทตกแต่งซ่อมทาสีนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะมืออาชีพกันเลยทีเดียวนะครับผม ช่าง วุฒิทำได้หลายอย่างเลยนะครับผม ส่วนภายในห้องไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมก็ เป็นในส่วนไม่เหลืออะไรจริงๆแล้วนะครับผมก็เป็นการ เก็บกวาดทำความสะอาดนะครับผมไม่มีอะไรนะครับ เฟอร์นิเจอร์ย้ายมาไว้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผม มาไล่เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้มัน สวยงามให้มัน น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับผม แอร์ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับระเบียงก็ ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม เดินท่ออะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีตะแกรงเหล็กดัดให้ด้วยนะครับป้องกันการตกหรือว่าการลักขโมยได้นะครับนกก็ไม่เข้ามานะครับ มีราวตากผ้าให้ด้วยนะ เลยมาอัปเดตให้ FC นะครับแฟนคลับที่ติดตามดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมแล้วก็ช่างวุฒินะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้น่าจะเป็น วันสุดท้ายของการรีโนเวทแล้วเนาะช่างวุฒิเนาะ
ครับผม
ครับผมช่างวุฒิก็ ยาแนวเสร็จแล้วก็จะรอล้างแล้วก็อะไรก็จะคลีนนิ่งเลยนะครับ ฝ้าก็ทาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเปลี่ยนฝ้าโคมไฟนะครับช่างวุฒิจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนดาวดินก็ขอมาทาสีด้านหน้าต่อแล้วกันนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ